สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยใน San Francisco Bay Area นะครับ เมืองและเมืองใกล้เคียง ปีนี้นะครับผม นายกสมาคมไทยแห่งแคลิฟอร์เนียภาคเหนือ ซึ่งเป็นตัวแทนชุมชนชาวไทย ได้จัดงานสงกรานต์นะครับที่ downtown ซานโฮเซนะครับ ระหว่างถนนซานซาวาดอร์ and South First นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ งานเริ่มตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาตอนเช้านะครับ ถึง สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนะครับ รายละเอียดในงานนะครับ ก็มีการเปิดงานโดยการแห่ขบวน สงกรานต์นะครับ แล้วก็ท่านกงสุลใหญ่จะเป็นประธานกล่าวเปิดงาน แล้วก็การแสดงต่างๆบนเวทีนะครับรำกลองยาวโขน นาฏศิลป์โปงลาง แล้วก็การแข่งขันชกมวยนะครับ โดย ค่ายมวยแฟร์แท็ก ซึ่งเป็นค่ายมวยใหญ่ทางภาคเหนือนะครับ มาออกโดยตั้ง เวทีนะครับ มีมวยเปรียบไว้ สิบห้า คู่นะครับ แล้วก็มี beer garden มีการออกร้านอาหารโอท็อปไทย การนวดไทย แล้วก็ นะครับจีปาถะหลายรายการนะครับ แล้วก็การประกวดนางสงกรานต์อันนี้ครับ แล้วก็รับตั้งแต่อายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า นะครับ ใครมีคุณสมบัติที่เป็นสาวไทยอายุระหว่างนี้นะครับ ก็เชิญส่งเข้าประกวดนะครับ แล้วก็ก็ยังมีการ สรงน้ำพระตอนบ่ายสองโมง รดน้ำดำหัว ท่านผู้ใหญ่ในวันปีใหม่ไทยนะครับ ซึ่งก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญทำกุศลนะครับ แล้วก็สนุกสนานบันเทิงช้อปปิ้ง แล้วก็ทานอาหารเลิศรสนะครับติดต่อผมได้นะครับ ถ้าท่านต้องการจะออกบูธหรือส่งสาวงามเข้าประกวดนะครับ เบอร์ สมาคม แปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก หก ห้า สาม หรือที่เว็บไซต์ของสมาคมนะครับ ไทยนอคอล ดอท โอ อาร์ จี นะครับ อย่าลืมนะครับ เเชิญมาร่วมสนุกนะครับในวันสงกรานต์นะสืบสานประเพณีไทยนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน อีกครั้งครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น downtown ซานโฮเซ ถนนซานซาวาดอร์และเซาท์เฟิร์สครับ ขอบคุณมากครับ